ดูดวง Random นะคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อไป เข้าใจว่าเนี่ยถ้าอยู่ห่างไกลกันนะตอนเนี้ยเขากำลังเตรียมการแล้วนะคะ ว่าในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเนิ่นนานมาแล้วที่คุยกัน ผ่านสื่อโซเชียลผ่านสื่อออนไลน์ ยังไม่ได้พบยังไม่ได้เจอ อาจจะต้องเตรียมการว่าเออ เดินทาง เพื่อจะได้เข้ามา แสดงออกซึ่งความชัดเจนกับคุณ ให้คุณได้รู้ว่า คุณอ่ะเป็นคนที่เขาอ่ะ คิดอยากที่จะสานสัมพันธ์ด้วย ในรูปแบบที่ เกินคนคุยแล้วแหละ อืม แล้วเขาก็แอบรู้สึกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณอ่ะ อาจจะเคย ที่คิดว่าเขาอ่ะน่าจะทำอะไรให้ชัดเจนได้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทำจนทำให้ตัวคุณอ่ะ อาจจะ เลิกคาดหวังไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย Six of Wands ก็คือในอนาคตอันใกล้เนี่ยสิ่งที่เขาวางเอาไว้อ่ะก็คือการเดินทางมาหาคุณ และเขาจะต้องทำให้ได้ด้วย เพราะเขาคิดว่าถ้าเขาไม่ทำนะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะสายเกินไปนั่นหมายถึงว่าตัวคุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นที่นอกเหนือจากเขา และเขาก็ไม่ต้องการเช่นนั้นด้วย เพราะว่าการที่คุณน่ะ ให้โอกาสเขาขนาดเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะโดยปกติอ่ะเขาเข้าใจว่าตัวคุณอ่ะก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันหรือว่าสามารถอยู่ได้โดยไม่มีใครเพราะฉะนั้นการที่ให้เขาเข้าไปในชีวิตของคุณอ่ะ เขาจะต้องรักษาโอกาสเนี่ยไว้ ที่ผ่านมาที่เขายังคงที่จะยังไม่เข้ามาหาคุณหรืออะไรแบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่า ด้วยตัวงานของเขาแล้วก็บวกความพร้อมอะไรหลายอย่าง มันยังทำไม่ได้ บวกกับจังหวะของชีวิตด้วยแหละ เหมือนกับคุณและเขาเนี่ย มันเรียนรู้กันน้อยไงมันจะต้องผ่านการเรียนรู้กันก่อนและหลังจากนั้นอ่ะพอตกผลึกแล้วในช่วงที่ห่างกันไปหรือว่ายังไม่ได้มาพบมาเจอกันเนี่ย ก็จะเกิดในเรื่องราวของความต้องการถ้าคือต้องการไปต่อเนี่ยทั้งคู่จะเกิดความรู้สึกว่าอยากพบอยากเจอไม่ใช่เป็นเพียงแต่เราแต่เขาด้วยเช่นกันอืม แล้วก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยตัวคุณอ่ะ ก็คงจะรู้สึกว่า ถ้าเขามาเนี่ยคุณก็จะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเขาอ่ะจะสม่ำเสมอหรือเปล่าหรือมาแค่เพียงสักแต่ว่ามาแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น แต่เท่าที่เห็นน่ะมันจะเกิดความสม่ำเสมอเกิดขึ้นนะสองเหรียญน่ะ เขามาแล้วเขาก็อยากมาอีก เพราะมันเกิดแรงดึงดูดที่เยอะโดยเฉพาะตัวคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับไปสร้างความสุขให้กับเขาอะเอออย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้จากใครแต่ได้จากคุณนั่นเอง